สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับมื้อนี้ครับ วันที่ 25 ธันวาคม 2567 ครับผมเนาะมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเป็นของ FC อุตรดิตถ์ครับผมเนาะงวดก่อนครับเข้า 3 ตัวนะครับ 843 เข้า 3 ตัวตรงๆครับผมเนาะงวดที่แล้วครับผมให้มาครับ 8 กับ 3 ครับ เข้า 2 ตัวนะครับ เลขออก 863 ครับผมเนาะนี่ครับ ก่อนอื่นครับผมพา FC ทางช่องมาดู แม่น้องคำแพงก่อนทำกับข้าวทำอะไร
อะไร สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกับข้าวนะ
ทำกับข้าว
เปิดไฟหน่อยเสีย
ทำ
เปิดไฟหน่อยสิ เออนั่นแหละสว่างหน่อย ทำอะไรให้กินนะ ทำกับข้าว
จะต้มยำ
ปลาร้า
ต้มยำไม่ใช่
ต้มยำปลาร้า
ต้มยำอันกระเพาะปลาช่อน แล้วก็จะป่นอีกระปู
ปนปูนี่ครับผมหมู่บ้านนี้ครับผมเนาะไปหาขุดปูมาเมื่อวานเนี่ยปูใช่ไหม
ป่นอีกระปู
ปูนาครับผมนี่ครับ ไปหาขุดปูหน้าแม่ครับผมเนาะ <laughs> บอหยอก FC ทางช่องครับผมไปซื้อมาครับผมเนาะถุงละ20 บาทครับผมนี่ครับ
ต้มปลาร้าไว้ก่อน
ต้มปลาร้าโอ้โหปลาร้าหอมมากเลยครับนี่ครับ
กำลังทำกับข้าว
ทำกับข้าว
เช้าแต่ว่าตอนนี้จะเที่ยงบ่ายแล้ว
จะเที่ยงแล้วนี่ตอนนี้นะ
ทำกับข้าวเช้าแต่ว่าเที่ยงค่ะ
นี่ครับผม เพราะว่าครับผมเนาะผมอยู่บ้านนะครับกินข้าวก็ข้าวเช้าไม่กินนะครับกินข้าวเที่ยงอย่างเดียวนะครับแล้วก็ ข้าวเย็นนะครับผมเนาะนี่ครับกำลังนึ่งข้าว ทำกับข้าวแม่น้องคำแพง นี่ครับ สาวหลวงพระบาง มาไกลมากเลยนะคุณนะมันจากหลวงพระบางเลยนะ
เขามาไก่ก็ฮักเขาเนี้ย
สะใภ้ลาวครับผมเนาะ
ขั้นเขามาไก่ปานนั้นก็ฮักเขาเนี้ย
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรวะสะใภ้ลาวเหรอ ลูกสะใภ้ลาวครับผม เขย ลาว <laughs> เขยลาวคือเขาเรียกว่าเขยลาวหรือเปล่าวะ ฮักอยู่ดอกเขาเอ้ย ฮักจังไดเนาะ
ฮักหลายๆแพงหลายๆแน่เขามาอยู่น้ำแล้วก็ได้
นึกหลาย นี่ครับ
มาแต่กวางจะไก่จากพอจากแม่มาเด้ดิ เนี่ย
ทำอะไร
ล้างกระปุกปลาร้าค่ะ
เอานี่ครับผมเนาะ ต้มปลาร้าจะแห้งแล้วน้ำมันน่ะ
ถ้าปลามันเปื่อยก็กรองเอาน้ำมันไว้ไง
หอมปลาร้ามากครับผมนี่ครับ ต้มปลาร้า ทำกับข้าว นึ่งข้าวเหนียวนะครับ นี่ครับผมเนาะบรรยากาศของครัวครับผมหลังบ้านครับ คลิปนี้ครับผมเนาะจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเป็นของ FC อุตรดิตถ์นะครับผมเนาะนี่ครับผม งวดที่แล้วให้มา8กับ3นะครับ มาทั้ง2ตัวครับเลขออก863ครับงวดก่อนครับเข้า3ตัวนะครับผมเนาะ843ครับถ้าใครจำได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าบ้านเดี๋ยว พา FC ทางช่องครับผมเนาะไปดู หน้าบ้านแป๊บหนึ่งครับเพราะว่าแม่น้องคำแพงครับผมเนาะซื้อต้นไม้ ดอกไม้มาปลูกเยอะมากครับผมสวยงามมากครับผมนี่ครับ บรรยากาศหน้าบ้านนะครับ อันนี้ดอกอะไรมาดูนี่ ซื้อมา นี่ครับ แขวนไว้ นี่ครับอันนี้ก็หน้าบ้านนะครับผมเนาะ บรรยากาศหน้าบ้านครับ อันนี้ดอกอะไรเอ่ย มีต้นอะไรบ้างเนี่ย FC ทางช่องรู้จักไหม นี่ครับผม ต้นกุหลาบดาวเรือง แล้วก็อะไรดอกสีขาว ไม่รู้นะครับนี่ครับ แล้วก็ต้นคริสต์มาสนะครับผมเนาะนี่ครับ แดงๆครับ นี่ครับ บรรยากาศหน้าบ้านครับผมเนาะ แม่น้องคำแพงกำลัง จะปลูกครับผมเนาะนี่ครับ นี่ครับหน้าบ้านก็ต้นกล้วยไม้นะครับ เอาบ่เป็นการเสียเวลาครับผมเนาะจะพา FC ทางช่องครับผมมาเอาแนวทางของ FC อุตรดิตถ์นะครับผม หลังจากพา FC ทางช่องครับผมเนาะไปดูแม่น้องคำแพงทำกับข้าวแล้วแล้วก็ไปดูบรรยากาศหน้าบ้านแล้ว พา FC ทางช่องครับผมมาเอาแนวทางของ FC อุตรดิตถ์นะครับผมเนาะ งวดที่แล้ว8กับ3มาทั้ง2ตัวครับเลขวิ่งครับผมเนาะเลขออก863ครับงวดก่อนเข้า3ตัวนะครับ843นะครับผม นี่ครับ งวดก่อนเข้า3ตัวนะครับ843ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมหาก่อนนะครับ โอเค นี่ครับผมงวดที่แล้วครับ แล้วก็ งวดก่อนนะครับงวดก่อน นี่ครับ843ครับผมเนาะ เพิ่นถือ100คูณ100ครับ843งวดก่อนนะครับ แล้วก็ งวดถัดไปอีกนะครับผมเนาะนี่ครับ ให้1ก็มา1นะครับนี่ครับแต่ว่าจับคู่ไม่เข้าครับผมเนาะงวดถัดไปจาก843มานะครับผม ก็ถือว่าเลขเพิ่นน่าติดตามอยู่ครับผมเนาะ FC ทางช่องกระถามมาเยอะมากครับผม เลขน่าติดตามอยู่นะครับ นี่ครับ แล้วก็งวด23นะครับงวด23ก็เข้านะครับนี่ครับ งวด23ครับก็เข้านะครับ นี่ครับ ถูก100 6,500ครับผมเนาะเอา ผมเป็นการเสียเวลามากครับผมพา FC ทางช่องมาเอาแนวทางของ FC อุตรดิตถ์นะครับผมเนาะนี่ครับผม เด่นบนล่างเด่นที่5กับ9ครับเด่นที่5ครับ52 58 59ครับ505 354ครับผมเนาะหลักร้อย9นะครับ นี่ครับ เลขเพิ่นก็ถือว่าขอบอยครับผมเนาะ2332ก็เข้านะครับ FC อุตรดิตถ์นะครับผม FC อุตรดิตถ์ครับ เด่นบนล่างครับ เด่นบนล่างครับ เด่นที่5กับ9ครับ เด่นที่5นะครับ นี่ครับ จับคู่ครับผม จับคู่ให้ที่5 2 5 8 5 9ครับ แล้วก็53ครับ50ครับ แล้วก็54นะครับ นี่ครับเน้นที่52 58 59ครับหลักร้อยครับหลักร้อย หลักร้อยนะครับ หลักร้อย9กับ5ครับเด่นที่9นะครับหลักร้อยครับ นี่ครับผม มาแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะของ FC อุตรดิตถ์นะครับลงวันที่2ครับ ทับ1ทับ68นะครับ เอาอันนี้ครับผมเนาะ แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้าจอนะครับเดี๋ยว ดูให้จบนะครับคลิปนี้จะแถม QR code ให้ด้วยนะครับ QR code เข้ากลุ่มนะครับตอนนี้เหลืออยู่กี่คนเอ่ย ยังไม่เต็มกลุ่มเดี๋ยว อันนี้397คนนะครับเหลืออยู่ประมาณไม่ถึง100คนนะครับไม่ถึง100คนนะครับเดี๋ยว ให้ QR code ดีกว่ามา นี่ครับผม สแกน QR Code เข้ากลุ่มฟรีนะครับผม นี่ครับผม สแกน QR Code เข้ากลุ่มฟรีนะครับเหลือไม่ถึง100คนนะครับผมเปิดแค่3กลุ่มนะครับเต็มแล้วเต็มเลยนะครับเต็มแล้ว2กลุ่มนะครับ เหลืออีกกลุ่มหนึ่งตอนนี้ได้394คนแล้วนะครับผมเนาะ นี่ครับผม แคปหน้าจอนะครับสแกน QR Code เข้ากลุ่มฟรีผมได้นะครับ เอาก็ตามนี้ครับผมเนาะ มาดูของ FC อุตรดิตถ์ดีกว่าครับผมเด่นบนล่างครับเด่นที่5รอง9ครับจับคู่ครับ52 58 59ครับ53 50 54ครับเน้นที่52 58 59ครับหลักร้อยครับ9กับ5นะครับผมเนาะนี่ครับหรือว่าจะเป็น9 5 2 9 5 8 9 5 9ก็ได้นะครับ ก็ตามนี้ครับผมเนาะกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ